ล้วงหลังเลยไหมพี่จังหวะนี้วิ่งไปทุบปะ
ฝั่งพี่มีบอสนะดิพี่ออกไม่รอดท็อป
ทำไมอันตพี่ลงปุ๊บมันขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่
ฝั่งผมก็มีแล้วตัวหนึ่ง ภาวนาขอให้มันไม่เดินเข้าบ้านเราอ่ะ พี่มันตอกแตกมาหน้าบ้านเราแล้ว
เหี้ยบ้านแตกสลายขาดที่หายัดแหม
พี่มันอยู่หน้าบ้านเราแล้วตัวยิงยือตัวหนึ่ง
ไม่แน่พี่อาจจะต้องซ้อ
พี่มันเข้ามาแล้ว
ไม่แน่พี่อาจจะต้องโอ้ยเหี้ยเข้ามาแล้ว
ทำเป็นสองคนติดกันเหรอมันจะตีกันไหมอ่ะมันจะตีกันเองไหม
จริงๆแล้วว่าไอ้บอสพวกนี้มันคือมนุษย์ทดลองครับแล้วมันผิดพลาดไง
โอ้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 มันพุ่งละโอ้โอ้มันพุ่งเหลา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แต่มันสามารถปีนต้นไม้ได้นะท็อป
สวยแล้วไง โอ้หนักกว่าเดิมอีกทีนี้
โหนี่มึงรวมบอสเลยนะเนี่ยมันรวมบอสเลยอะท็อป
ตุ้มตั้มใหญ่เลย บอสมันมีแค่สองตัวหรอ
ไม่มันมีมากกว่านี้อีก
แสดงว่าที่นี้มันก็ยังมีที่ที่คนสร้างอยู่ดิในเกาะเนี่ย
เอาละมาหาท็อปแล้วหาท็อปแล้วเอาแล้ว <laughs> คนละตัว
ขอดูหน่อยพี่อยู่ตรงไหน
ท็อปตายแล้วเว้ย
ว้ายขึ้นดีกว่า
ทางที่จะสู้มันได้คือธนูไฟอ่ะไอ้บอสตัวนั้นอ่ะ
แล้วเราจะทำไงเราไม่มีอะไรติดตัวเลย
เฮ้ย
ไอ้พี่ พี่มันสลายแล้ว
ขึ้นตัวเลยท็อปขึ้นด่วนเลยท็อปขึ้นด่วนเลยท็อป
เอ๊ะมันสลายแล้วไอ้พี่มันสลายแล้วไอ้
เฮ้ยชิบหายวิ่งดีท็อปวิ่งดีก่อนแล้ว
ไอ้พี่เต็มหน้าหมดเอ้ยวิ่งไปไปขึ้นแล้วเอ้ย
บาแตกแสลกขาดสาสีดมีบดินไปใครพูด
พี่ก็รับน้องสดีเกิน
เฮ้ยพี่เพิ่งรู้เนี่ยบอสมันทำบ้านเราพังได้อ่ะ
โอ้ยอยู่ดีๆแครกถล่มโอ้ย
ท็อปออกมาก่อนเลยท็อปวิ่งมาก่อนเนาะ ท็อปข้ามมาก่อน ท็อปเสร็จแล้วต้องไปปักหลักใหม่แล้วท็อป
โอ้พี่แครก เรียบร้อยเลย ไอพี่อยู่ตรงนั้นเป็นกระท่อมมันด้วยอ่ะไอตรงที่เป็นตรงนั้นอ่ะข้างบ้านพี่อ่ะที่ปะ
ใช่
แหมมาปุ๊บย้ายถิ่นฐานเลย
ไม่ท็อป จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันคือจุดฟาร์มไงท็อป ท็อปสามารถเข้าถ้ำแบบใกล้ๆนี่เลยที่ไปหาคาตานะหาของอ่ะ
จุดฟาร์มย่อมเจออุปสรรคเสมอ โอ้โหพี่จังหวะนั้นแก๊กตรงใจสลายเลยอ่ะโอ้ยตายแน่
สอนฝันเราแย่แล้วสอน
ๆแล้วพี่ พี่แล้วพี่ดูดิผมไม่เนี่ยพอไอ้ต้นไม้สลายปุ๊บใช่ไหมพอผมขึ้นต้นปีปุ๊บปีไปได้ครึ่งหนึ่งแก๊กสลายอีก
ท็อปมึงคือตัวซวยของกู
ยังไงต่อ
เดี๋ยวพี่กำลังวางแบบ
มาแต่ผมตัดต้นที่พี่วางแบบนี้แหละ
ตัดตัดไกลๆมาก่อนแถวละแวกนี้ไม่ต้องตัดแล้ว สี่ห้าต้น
เนี่ยตัดต้นไหน
สี่ห้าต้นนี้ไม่ต้องตัดครับ
นำ
ไปไกลๆท็อปไกลๆอีพี่สอน
ตัดต้นไหน
ทำนี่เลยพี่ทำนี่เลยใครมีไม้ช่วยกันใส่หน่อย รถเข็นไม้รถเข็นไม้จะได้ไวๆไง ท็อปมีไหมพี่สอนมีไหม
นี่ไงใส่นี่ไงผมใส่ไปละ ขาดอีกเยอะเลย
เอาทีนี้แหละท็อปไปตัดไม้กับพี่
มาเดี๋ยว
ไป
ตัดทางไหน อยากมี night vision บ้าง เฮ้ย มีคนป่ามา
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
ต้นไหน ต้นนี้นะ
อืม
คนละข้างปุ๊บอ้าวอืออ้าวอืออ้าว
ท็อปหันหน้าไปทางรถเข็นท็อป
ทำไมมันลงไปฝั่งนู้นอ่ะ
ท็อปต้องหันหน้าไปทางรถเข็น ท็อปเอาไม้ใส่รถเลย กูเหนื่อยแล้ว
โอ้ย
เต็มแล้วมั้งแก ท็อปเข็นมาเลยก็ได้พี่ตัดรอ
ตัวอะไรมา
เฮ้ยมาแล้ว พี่สอนระวัง
สองสามตัวเลยอะ โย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 
สอนเลยช่วยหน่อยพี่สอน
ขึ้นขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
ตายหนึ่ง โอ้ย ไปแล้วฝันดีพี่เบียร์ พี่สอนใส่นี่หน่อยดิผมขัดที่กิ่งไม้สองอันผมหาไม่เจอ ผมจะย่างได้กิน stamina หมด
ตอนนี้ซ้ำได้พี่สอนตอนนี้ซ้ำได้พี่สอนตอนที่เป็นไฟอ่ะ
ครับ
โอ๊ยดาวเฮ้ยเอ้ย โดนกองไฟแม่ง
เอา
ท็อปช่วยพี่หน่อย
วันนี้มันจะไม่กระโจนใส่ผมใช่ไหมไม่ทันแล้ว
โดนกองไฟท็อปไปเหี้ยไฟลวกไฟลวก
ฟันหายไปไหนแล้ว
กระโดดโดดไปเลยท็อป
ผมลงไปเก็บ ผมลงไปเอากิ่งไม้อะ stamina หมดเกลี้ยงเลย แล้วเนี่ยพี่ผมลงมาเอากิ่งไม้ข้างล่าง
โอ้ยเอ้ยจะดาวจะดาว หน้าเทาหมดแล้ว
ท็อปปั๊มตะสอนหน่อย
กำลังวิ่งขึ้นไป โอ้ stamina น้อยทำไมยากอะ ไปละขึ้นไปย่างเนื้อกินก่อน
พี่พี่แป๊บนึงนะผมขอปักธงก่อน เผื่อเผื่อนนท์มาจะได้ให้นนท์วิ่งมาเองเผื่อนนท์มาเองได้ไง
อืมมันมันอยู่ตรงข้ามนี่ตรงข้ามบ้านเขียวนี่เองไม่ต้องปักก็ได้
ผมผนัง
นี่นี่ ตรงนี้ ใครมีไม้ยังวะ ทอมีป่ะ
ไม่
ได้แล้ว
โอเค กด R สีแดง สีแดงคือคาตานะ โอเค ธงแดงคือคาตานะ เฮ้ย
พี่บอสเอ้ยพี่เบียร์เจอบอส
เสียงอะไรวะพี่สอน
บอสพี่บอส
บอสแข่งเยอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ ว่าแขนเยอะเหรอ จัดไป
มันตามผมมาเมื่อกี้
อยู่ไหนอยู่ไหนบอสอยู่ไหน พี่สอนบอสอยู่ตรงไหน
แถวนี้แหละเมื่อกี้ ท็อปมันพาไปไหนไม่รู้
ไม่อยู่แถวนอนตรงหน้าผาเมื่อกี้
นี่ไงนี่ไงเจอละเจอละ
พี่พี่เดี๋ยวผมจะยิงพี่ช่วยผมหน่อยนะ ช่วยช่วยลุมหน่อยพี่ช่วยลุมหน่อย
ลุมยังไงอ่ะ โอ้ย
มีต้นไม้หัก
ส่องไฟให้หน่อยส่องไฟให้หน่อย
ตรงผมตรงผม
จุดไฟนึงพี่จุดไฟนึง
ต้นไม้หักเลย พี่ดูดิ มีแต่ต้นไม้หักเลย พี่มันวิ่งไปทางพี่
พี่สอนส่องไฟผมมาพี่ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ฟันอยู่ผมฟันอยู่ฟันอยู่ฟันอยู่
เอาพี่ สวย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 
ตายตาย ไหนมีเกราะไหมอ่ะ
นี่แหละ
ไม่มีเกราะด้วย
นี่ดิ รวบ <laughs> พวกเราจะเท่แล้วล่ะพวกเรา
แล้วทีนี้ก็ใส่เสริมไม่ได้อีกเลยใช่ไหมพี่
ใช่แล้วใส่เข้าไป นี่สองแขนแล้วยัดโด
ไหน ไหนมันอยู่ตรงไหน ที่สองแสนแล้วเอาเหลือง
เฮ้ยอย่าไปกลัวธนูไฟเท่านั้นท็อปที่บอกก่อน
ขอทำอีกทีหนึ่งหนึ่งจบ
ท็อป ท็อปมีขวดไฟขวดไฟอีกเปล่า
นะ มีสองขวด
พี่ขอได้ไหม
ดับไงนะ
ท็อปไปที่ถาดก่อนครับถาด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 ที่อยู่ข้างบนน่ะ เห็นไหม กดถาดเข้าเข้าภาพตรงกลางแล้วท็อปก็เอาขวดใส่สองอัน แล้วท็อปก็เอาไม้พี่เนี่ยแบบของแบบของตาสอนเนี่ยทำแบบตาสอนเนี่ย
ทำไมขวดมันใส่ได้แค่อันเดียว
อันเดียวก็ได้อันเดียวก็ได้
อ่านี่
เฮ้ยอันนี้มันคราฟแล้ว
อ่ะเหรอพี่อ๋อพี่จะเอาขวดธรรมดาเหรอ
เออเออพี่จะทำธนูไง
อ๋องั้นเอาของผมมา
พี่จะทำธนูไฟไงไว้ช่วยพวกเราพวกเรานี่แหละ
นะพี่รับไปดิที่ผมเนี่ย โอ๊ยอะไรเกิดอะไรขึ้น
เอ้า โอเคได้
ไปไหนของผมเป็น ไปไหนระเบิดไฟอ่ะ
เฮ้ย
ตัวอะไรมาตีผมมาเมื่อกี้
มันหนาวมันหนาว
อ๋อ
หนาวก็ใช้ผ้าดิจ๊ะ
เอาผ้าผมหายไปไหนหมดอ่ะ
ไป แหมบอสเราก็จัดการไปแล้วเราอย่าไปกลัวนี่ <laughs> สู้กับบอสมัน มันต้องใช้นี่ด้วยครับมันต้องใช้พวกธนงธนูอะไรพวกนี้
แล้วพี่
ตายแล้วเหรอ
เอาเหลือตายละ แล้วก็ได้กรอบมาแล้วด้วยอีกอันหนึ่ง
สลวยสวยเก๋
ใส่เลยสิครับเอ้ากรอบผมแตกหมดเลย
แสดงว่าโดนโดนมันตบอ่ะดิ
น้องได้เกาะขาไม่ใช่เนี่ย
เกาะที่แขนผมหายหมดเลย กันเกาะเรา
แม่งเนื้อเนื้อเน่าหมดเลย
เออหิวข้าวเลยย่างหน่อยย่างหน่อย
ห่วย
อันนี้คืออะไรพี่ทำไมมันมีรูปคาตานะวางด้วย วางทำไม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเผาแล้วเดี๋ยวเอาบอสมาไอ้นี่เดี๋ยว
เฮ้ยพี่พี่พี่สอนบอยตัวพี่สอน
มาเอากระดูก
สอน
ไหนพี่
อีกตัวนึง
ไหนวะ
ยังไงมาแล้ว
ผมมีขาอยู่
เดี๋ยวผมช่วยเผา มาเดี๋ยวผมช่วยเผา จุดละ
ไม่รู้ไม่รู้มันจะตบ
ไม่อย่าอย่าให้มันใกล้บ้านอย่าให้มันใกล้บ้าน เดี๋ยวบ้านเราแตก
รอบนี้ตัวผู้หญิงเว้ย
ไฟไฟไหม้ผม
โอ้ย
อะไรโป่งเนี่ย มีขนมไหมเนี่ย
ผมมีขนมอยู่
มาหน่อยมาหน่อยเลย
ตัวนึงนะขอถาดกับขนมใช่ไหม อันนี้
โอเคโอเค
ตาย
ตายแล้ว
ตายแล้วมึงเอาก่อนลูก
เอ๊ะ
แสดงว่าผัวมันตาย <laughs> ท็อป
ครับ
เราทำเรือกันไหมท็อป
ได้นะ
เราเรามันมีจุดที่ต้องไปฟาร์มกลางน้ำด้วยนะ ทำไหม
ทำเลยพี่
มามามาท็อปมาทำกับพี่เดี๋ยวให้พี่สอนทำบ้านไปก่อน
ผมยังงงกับนูยางอยู่เนี่ยมันลิงยิงยังไง
ฮะ
ผมยังงงกับนูยางอยู่เนี่ยว่ามันต้องเอาศูนย์ไหนลิงเป็นจุดกลาง
งูยางอะไรวะ
นูยางธนูนูยางอ่ะ
หนังกระติกเหรอ
ใช่
ธนูเหรอ
หนังกระติ๊กนั่นแหละนูยางนั่นแหละ ที่บอกผมไม่เหรอนูยาง
หนังกระติกเล็งยากพี่ไม่สนใจละเดี๋ยวพี่จะไปเอาคอสคอสบงคอสโบแล้ว
นี่ ทิ้งหนังกระติกไปหาคอนโบ
มาเร็วลงมาช่วยกัน
นั่นน่ะหน้าเรือ
มาช่วยกันจะทำกลางนี่มา
ต้องใส่อะไรบ้าง
ไม้สี่สิบท่อนท็อป
ใส่ต้นไม้เยอะ ไปตัด
มันเรามีรถเข็นอยู่เราเอาใช้รถเข็นมาเข็นมาคนละคัน นี่พี่ทำแบบเป็นไอ้นี่เลยนะเป็นแบบเป็นบ้านเลยนะท็อป
โอ้โห
แบบสามารถพักได้ด้วยนะ
นี่ถ้าพี่เล่นเดินเดินตามเนื้อเรื่องตอนนี้มันจะเป็นยังไง
จบไปแล้วถ้าเดินตามเนื้อเรื่องอะ
ต้องไปตัดต้นไม้เพิ่ม
เราตัดตรงอื่นตรงนี้เอาไว้ให้พี่สอนเขาเขา เผื่อพี่สอนเขาใช้เผื่อเขาใช้ประโยชน์กับต้นไม้ตรงนี้ไงเราไปทำเอาที่อื่นเลย
ตรงไหนอะ โอ้ เต็มแล้วแต่ผมเอ้ยเต็มยังวะ
ป้าท็อปเขียนไหม
ทำไมผมใส่ไม่ได้เลย
ท็อปเขียนไหม ท็อปแสดงว่าถ้าเกิดเราไปอยู่ตรงที่บ้านเก่าเราเราจะได้บอสอีกสองตัวท็อป
อืม
ใช่ไหม
ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วทีนี้เราเราเรามีอาวุธจัดการมาแล้วทีนี้ก็ easy
แต่ถ้าเกิดว่าไปเอาไอ้เนี่ยไอ้ชิ้นส่วนปืนอ่ะต้องให้ตาสอนไปด้วยไงมันจะได้มันได้พร้อมๆกัน
ได้ อันไหนที่สำคัญสำคัญต้องไปด้วยกันได้หมดเลย ไปอาหารหมด กินช็อกโกแลตก่อนเพิ่ม
พี่ว่ามันก็ทำได้ง่ายดีนะท็อปเนาะ เขาว่าไหม
ง่ายง่าย ง่ายง่ายๆเรียบเรียบเลยพี่
ไม่ต้องอะไรมากเลยอะ
ไงตอนนี้โดดขึ้นไม่ได้ยัง
เออใจเย็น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 
<laughs> เอ้ยพี่แต่ผมนั่งไปด้วยมันจะเป็นอะไรไหม
ลองยืนนี่อ่ะ
ไม่เมื่อกี้ผมยังเห็นพี่เก็บอยู่เลย ไอ้นี่ไง เออดีดีดี <laughs> หรือเปล่า
เหี้ย
โอ้ยตก
ท็อปมีคนขโมยไม้เราอ่ะท็อป
<laughs> ไอ้หนังตัวเหี้ยไอ้หนังกวางแล้วพวกนี้มันเอาไปทำอะไรได้โอ้ยโอ้ยคนป่าโอ้ยพี่ไอ้นี่มา
เฮ้ย ผีพายเหรอ
ไอ้ ไอ้พลายพลายอ่ะนั่นแหละ
ฆ่ามัน
พี่มาดีอีมาดีมาดีไม่กลัวหรอกมาดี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 อีกระจอก
อืม ท็อป
แค่เนี้ย ฮะ
ไปเราไปทำงานต่อ
ทำไมทุกท่อนมีค่า
เสียดาย มันมีมันมีเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยนะฟาร์ม
นะคะก็มา ไหนมันไม่เห็นเอาอะไรใส่ได้แล้วมันเต็มแล้วนี่
อ่ะไปไปไปท็อปแบกเข็นไหม ดอกไปเนี่ยอะไรไงเออไป คนเข็นไม้แม่งเร็วกว่าคนแบกไม้เหี้ย
โอ้ยพี่บอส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 
ฮะ
บอสบอสหลังหลัง
เดี๋ยว
โอ้
เฮ้ย
ยปิวเลย ผมไม่มีระเบิดไฟเดอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ตั้งท่าก่อน
เดี๋ยวผมรอไปล้วงหลังอยู่
แรงจะหมด พี่สอนช่วยหน่อยพี่
อุ้ย อุ้ยเชี่ยโอ้ยกระโจน ทำไมแถวนี้เก็บบอสจังอะ
ล่วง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 เอาจัดการมันจัดการมัน
ได้แล้วหนัง หนังมาทดแทน
อืม อืม
<laughs> ผมไม่เอากล่องมาให้เราอะพี่
<laughs>
รอบนี้เกาะแรงอุ้ยเกาะอก
โอ้ย
พี่เกาะอกเต็มตัวเลย
เยดอ
พี่ตอนนี้พี่เต็มตัวแล้ว
นี่ยังไงเป็นไงอ่ะ
เอา ตายเลย
เออเป็นไงอ่ะ
เอาเหลือง ทีเดียวตายเอ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น ไปแล้วไม่สนเก็บไม้ต่อดีกว่า
พี่สอนช่วยผมทำเรือก่อนพี่ เอ้ยเอาไปครับผู้ผิด ท็อปท็อป ท็อปเชื่อไหมวิ่งไล่พี่พี่หมดแรงพอดีเลยท็อป
เดี๋ยวเราผมกินไอ้นี่อยู่อะ
ดีนะตาสอนมาช่วย